สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายปีกาดบ้านค่ายสว่างตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ กับพ่ออัมพรนะครับไม่ได้พ่อกันโดนแล้ว เมื่อนี้พ่ออัมพรเพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเข้าไปสอบถามพ่ออัมพรกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพออำพรอยู่บ้านค่ายสว่างหมู่แปด ตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนี่นะครับเก่าเก่านี่นะ
เจ้าเก่าเนาะพ่ออัมพรบ่ได้พ่อกันโดน
ครับ
ครับเลยเอามาเปิดราคาควายพี่น้องเฮาเกษตรกรเฮา เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ
อ่าพ่อจะเปิดจะโค้มพ่อมื้อนี้
เปิดสองโคมครับ
เปิดสองโคมแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
ครับมาเริ่มแม่นี่เลยเนาะ
ครับ
แม่นี่นี่ เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
มันตะกี้มันสามสิบหกกว่าจนมันสามสิบเจ็ดแล้วบ่ก็บ่ได้แทกได้วัดอิหยังคือว่าสามสิบเจ็ดนี่คือว่าสิได้อยู่ดอกข้วยน่ะบ่มันข้วยต่ำปานใดเนาะข้วยเขาลักเกตลักเขา อยู่ในเกณฑ์อยู่
ครับ อ่า เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพัฒนานะครับตาแต้มแก้มจำข้อ ถุงน่องขาวเบิดอันไหนครบเบิดนั่นแหละครับ
ครับ อ่าสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
มีได้เจ็ดเดือนแล้วครับใส่กับเพชรลำโขง
เพชรลำโขงมีใบ
ได้เจ็ดเดือนแล้ว
มีใบมีเอกสาร
มีใบมีหลอดครบ
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยพ่อ
ครับ
ได้ จักเดือนก็พ่อ
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนเนาะ ครับ
ทับวันที่ยี่สิบแปด ท่านว่า
ครับ นี่ครับพี่น้อง
นับได้ยี่สิบแปดมกรากันนำนับมาเลย
เจ้าเพชรลำโขงกำลังดังเนาะพ่อเนาะ
ครับกำลังดัง
ค่าตัวเจ็ดล้านนะครับ โอ้ ค่าตัวเจ็ดล้านเนาะพ่อเนาะ
ครับเจ็ดล้าน
ครับนี่ครับลำตัวสวย
ลังกาฟาร์ม
ครับมาดังครับพี่น้องเพชรลำโขงเนี่ยเจ้าเพชรลำโขงเอามาเบื้องด้านหลังมือเพิ่นผสมครับพี่น้อง มือเพิ่นผสมนะครับวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกห้า กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกหกนะครับ ได้แล้วเจ็ดเดือน เนาะพ่อเนาะ
ครับเจ็ดเดือนแล้วนำเบิ้งว่ามันได้เจ็ดเดือนละ
เจ็ดเดือนครับพี่น้องรับประกันท้องบ่พ่อ
ครับรับประกันแต่ทับมาแล้วบ่มีหยังจะเทียบ่ขึ้นบ่ห้าวบ่นั่นหยัง
รับประกันท้อง
แต่แต่เมื่อแต่เมื่อทับแล้วบ่มีหยังอาการหยังจะเคลีย
ครับ ครับบ่มี
แต่ว่าเจ็ดเดือนปานนี้ล่ะบ่บ่เป็นหยังผมว่ามันลอยแล้วล่ะ
ครับ อ่า
นับแต่มือที่กินน่องนับแต่มือที่กินน่องกันละ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับโคมแม่ลูกพ่อ
เอา เปิดเก้าสิบเก้าครับกับต่อรองได้ จักน้อยอยู่ดอกครับ
เก้าสิบเก้า เก้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรอง
ครับ ซื้อสองได้สามแม่นบ่พ่อ
ได้คือเก่าน่ะ คือสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
เห็นมันไว้แล้วเขาหน้าปลาแล้วกัน
ครับ
เห็นแล้วลูกมันท่ายาดเพชรลำโขงอ่ะ
ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกสองศูนย์ ห้าหกสาม สองห้าสอง
ครับ ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าโอ้หน้า สวยนะครับพี่น้องตาแต้ม
หน้าสวย ตาแต้มแก้มเจ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่อง ครับซอสองอ่องชัดเจนเออบักเผาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาเล็บน้อยกอดดี
แต่ว่าพ่อเลี้ยงน่ะยาวปานรถไฟคือเพิ่นว่าล่ะกันบ่บ่โพด
ครับ โอ้ ปากใหญ่ ปากใหญ่เนาะพ่อ
ปากเนี่ยกินยาดีบ่เรียกเฟี้ยงเพิ่งกินดีบ่
นี่ มีขวัญซองทางครับพี่น้อง เขาสวยครับหัวหมอท้องครับ พี่น้องเบิ่งลำตัว
เขาขั้นซ้อน
ครับเขาขั้นซ่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับข้อใหญ่ข้อหนาครับพี่น้อง
โอ้บ่
ครับ
นั่นเลี้ยงง่าย
หูเลี้ยงง่ายมันบ่พอ
ครับ
ครับเบิ่งข้อกะหนาลำตัวดี
พ่อหนาลำตัวหนา
ครับเบิ่งแข้งขาครับพี่น้อง
ผมก็ทายขนตัวนี้ผมก็จะได้สี่ปีนี่เราคุ้ยเนี่ย
ครับเบิ่ง
ผมก็จะได้สี่ปีเพราะว่าแขวสองขาง
ครับพี่น้อง เบิ่งทั้ง
ก็สิออกบ่ได้เตรียมดี
ครับผม
ก็คุ้ยแขวสี่ปีออกนะ
ครับเบิ่งท้ายครับ ท้ายก็เงาหางใหญ่
เอาเงาหางใหญ่ดี
หางสวย นมสีเต้าท้องที่ใดก็พอนี่
ท้องที่สองในท้องครับ
ท้องที่สองในท้องเนาะ
อ่า
ครับเบิ่งโอ้นมสวยๆเลยครับพี่น้อง
นมสวย
ครับ
เต้าใหญ่
ครับลูกเพิ่นยังกินนมอยู่บ่พ่อนี่
กินอยู่
โอ้ยังกิน
ลูกยังกินนมอยู่ให้ลูก
ยังกินนมเนาะยังให้ลูกกินนมอยู่
ให้ลูกกินนมอยู่
ครับ เบิ่งครับเบิ่ง ครับพี่น้องเบิ่งเอาหมุนเบิ่งทางพี่นะพ่อ
ทางไหน
หมุนมาทางพี่ เบิ่งลำโตครับพี่น้องเอาหยุดหยุดพ่อ ครับเบิ่งโอ้ครับพี่น้องหลังใหญ่หลังหนาท้ายดีครับ เงาหางก็ใหญ่ครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพออัมพรนะครับ
ครับ มาเบิ่งเลยมา
อ่าแม่ลูกครับ
เบิ่งหน้าคอกเล็กก็ได้
หน้าคอกเนาะพ่อเนาะก็โทรเข้ามาหาพ่อครับมาเบิ่งลูกเพิ่นพ่อเอา
ครับ
อ่าเบิ่งลูกเพิ่น เอาแม่เพิ่นหยุดไว้ก่อนพ่อมาจับลูกเพิ่นขึ้นจากเบิ่น พี่น้องเขาได้เบิ่ง เอาจับลูกเพิ่นนำ ครับ
ลูกเพิ่นก็บ่ใครได้บายมันจะปล่อยก็ปล่อย
ครับ ครับเบิ่งจับเสียกลูกเพิ่น ครับบ่ทันลึงเสียกปานใดเนาะพ่อ
บ่ได้เรื่องแล้วสวนเข้าไว้อยู่ซื้อ
ครับอัน ลูก ที่ใดนี่พ่อนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเป็นตัวแม่เนาะ
ตัวเมีย
ตัวแม่นี่เพิ่นเป็นสายใดล่ะพ่อนี่
ก็สายพัฒนาตัว เพิ่นข้อเพิ่นสายข้อเพิ่นผูกโบจังหากเพิ่น
อ๋อครับพี่น้อง
<laughs> ผูกโบจังหากอ้องข้อเพิ่นน่ะ
ข้อผูกโบ ข้อผูกโบนะครับเนาะ
ครับ ก็สิ
ครับเบิ่ง
พัฒนามาเติบอยู่ดอก
สายพัฒนาแล้วเนาะ
ครับนั่นน่ะผูกโบเพิ่นเอาข้อลูกสาวเพิ่นน่ะ
ครับ ได้จักปีแล้วพ่อนี่
วันถึงปีดีดอกใกล้แล้วละ บ่เกินเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเด้อขวบกล้วยตัวนี้เพิ่นกล้วย
อืมครับ โอ้งามครับพี่น้องลูกสาวก็สวย
เออลูกสาวก็ว่ามันสวยเติบอยู่นั่นล่ะ
ครับเบิ่งลำตัวครับ
ไว้กันตะกี้ปีกายนี่ผมเปิด
ผูกโบ
สิบสามสิบสี่บ่บ่อายแล้วนี่
ครับ
<laughs> มันเป็นจังปีกายนี่ นี่ว่าตาม
ปีนี้
พื้นเพไปเสือ
ครับ
คำนั้นปีกายผมเปิด สิบสามสิบสองสิบสามได้
ครับแต่นี่เปิด
คุ้ยแม่นี่
แต่นี่เปิดเก้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
กับเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้จักน้อยอยู่ดอก
ครับเป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
มากัด กิ่งกลางมา
ครับ เป็นเตาไปเลี้ยงเมืองลูกสาวก็โอ้งามครับ
ลูกสาวก็ฮู้
ท่ายดี ท่ายดี ท่ายงามครับพี่น้องลำโตดีครับ นมซีเต้าครบ
ครบ
บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่มีตำหนิ
ครับแข้งขาดีโอ้ยเรียกกินเพิ่นครับพี่น้อง เรียกเรียกกระไรครับเบิ่ง
เรียกหลาย
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆนะครับลูกสาว
ครับเบิ่งชัดๆเลย
โอ้สวยครับพี่น้อง
เรียกหลาย ว่านอนน้ำขึ้นจากน้ำบ่ได้
ครับ
เรียกหุ่มมาใส่
ครับเบิ่งแม่เพิ่นก็ ครับซื้อสองได้สามแม่ก็สวย
คือสองได้สาม เขาหน้าปลาแล้วนี่
ครับพี่น้อง
ในการเลย
ครับผม ครับเบิ่ง ครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นชัดๆนะครับโอ้ส่งลูกสวยลูกงามครับ
ทรงลูกงามอยู่
ครับลูกตัวแม่ครับซื้อสองได้สาม ครับงามๆเลยครับลูกสาวกับผูกโบ ครับ
ผูกบัวบ่ได้ลูกสาวก็ได้บ่ขี้ไล่เด้อ
แม่ก็ล่ำตัวดีครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพออำพร
เอาแต่พอพันธุ์ดีๆไปใส่นี่ สิบ่ใครอยู่บ่
ครับ
สำหรับผู้มักเลี้ยง
ติดต่อ ครับติดต่อเขามานะพ่อเนาะ
ครับติดต่อเข้ามากิ่งกลางเข้ามา
ครับ จิงกลางเขามาครับพี่น้อง
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ครับ
ท้องย้อนต้นอยู่นี่
หูเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงอยู่ทงหน้าครับพ่ออำพร
เลี้ยงอยู่ทงหน้าไม่ได้เกี่ยวหญ้ากินบ่ได้รูปได้ค้ำจักเทีย
ครับ ครับบ่ได้กินข้าวคำเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่กินข้าวคำเดียวดอกมากะโทรมาคุยกัน
ต่อรองได้ครับพี่น้อง โทรมาคุยมา
ได้ราคากันก็
ครับ
ได้เอากันทันตัว
ครับ มีรถรับส่งบ่พ่อนี่
กะส่งคือเก่าหั่นละ
ส่งคือเก่าเนาะ
เออ
คุยกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
คุยกันเบิ่ง
ครับ ครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมโคมที่สองนะครับพี่น้อง โคมที่สองแม่นี่มิซื้อหรือบ่พ่อ
ครับแม่ใบบุญบ่ครับ
แม่ใบบุญเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดพ่อนี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อแม่นบ่พ่อ
เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อครับพี่น้องครับลำตัวใหญ่
หลังปอบูหูใบตองซาดแล้วนี่
ลูกเพิ่นเนาะ
ลูกเพิ่นตัวเถิก
ลูกเพิ่นตัวเถิกนะครับสิลงไปนอนน้ำแล้วครับพี่น้อง
ลูกเพิ่นลงนอนน้ำแล้วไปหมูติดหมู
ครับเอา ชมเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
โซ่บังแม่เพิ่นก่อนครับ
ครับเป็นสายเพชรอุดร
ครับสายเพชรอุดร
ความสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดอยู่ครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด อ่าครับพี่น้อง
ประกันไหนก็แล้วสามสิบหกกันละกันที่ว่านั่น
ครับ
ตัวกัน
ครับเอ่อ ครับหนังหนาซาใหญ่ครับ
ครับหนังหนาสายใหญ่ว่ามันอ้วนบึกแล้วว่ามันอึ้งเผา
ครับสถานะในท้องเพิ่น มีหรือบ่พ่อ
ท้องได้สี่เดือนแล้วครับกับสร้างอุดร
ท้องได้สี่เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
สิบเอ็ดเมษาทับ ทับมือสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเมษาตอนแรก
อ๋อครับ มีใบ มีใบมีเอกสารบ่พ่อ
มีเอกสารมีครบครับ
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยพ่อ
อ่านี่ครับ
ครับเอามาพี่น้องเขาเบิ่ง
เอกสารครบ ใส่สร้างอุดร
ใส่สร้างอุดรรับประกัน
วันนี้สิใส่ใส่สร้างอุดรกันนะมา
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้อง
รับประกันท้องครับพี่น้อง ครับมาเบิ้งนี่ครับ ใหญ่หนาครับสร้างอุดรครับพี่น้อง ช้างอุดรนะครับเบิ้ง ครับพี่น้อง ครับมาเบิ้งด้านหลัง ด้านหลังมือเพิ่นผสมนะครับ อ่าเพิ่นกับผสมตั้ง สายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เจ็ดเมษายนหกหกนะครับกำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่สามมีนาคมหกเจ็ดนะครับ อ่ารับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
รับประกันท้อง
ได้สี่เดือนแล้วครับรับประกันท้องสำหรับ แม่พันธุ์สายเพชรอุดร
ท้องไงว่ามันท้องเนี่ยหกเดือนแล้วดิท้องไง
ครับ ครับโอ้ใหญ่อ่างเนาะพ่อเนาะอ่างหนา
ท้องไงข้างหลาย ว่าน่าเสียว่าท้องสี่เดือนนี่ท้องไง
อ่างหนาครับแม่นี่โอ้ใหญ่
อ่างหนาดี เพชรอุดรทะยางเนาะ
ครับพี่น้อง ครับอ่าโคมแม่ลูกนี่พ่อเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดเก้าสิบเก้าครับ
เปิดเก้าสิบเก้า เก้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ต่อรองได้อีกบ่พ่อนี่
ต่อรองได้คือเก้าแล้วครับ
ต่อรองได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องก็มาเบิ่งเอาครับ เอาเบอร์โทรอีกนะพ่อ ครับพี่น้องเฮา
เบอร์โทรก็
สนใจ
ศูนย์หกสองศูนย์ ห้าหกสามสองห้าสอง
ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะเอาเบิ่งด้านหน้าครับ
ครับบ่มีหยัง
เอาเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องเอาเบิ่งพ่อก้มหัวลงจะเบิดก่อน ครับเบิ่งโอ้ตาแต้มชัดเจนหัวหมอทอด เขาขั้นซ้อนนะครับ
อ่า ตัวประคอข้อประเข็งนะเพิ่นนี่
ครับ อ่าสันปะบูข้อประเคียงหูใบตองสาดแม่นบ่พ่อ
เออ หลังประบู
ครับเอายกข้อขึ้นเบิ่งกัน
หูไปตรงสัตว์
อ่าอ่องข้อเพิ่นครับ อ่องข้อสองอ่องเนาะแม่นี่เนาะ
สององครบอัตลักษณ์ครบเบิด
เอิกบักพร้าวเบ้ยครับพี่น้องสะอ่อนเอิกบักพร้าวใหญ่แข้งขาดีใส่ถุงเท้า อ่าเล็บน้อยกอดดีครับแม่นี่ครับอ่างโอ้เป็นร่อง
อ่างอ่างดี
ร่อง
อิ่มง่ายกินหน่อยๆก็อิ่ม
ครับเป็นร่องน้ำบุไหลเป็นตัวนี้แม่นบ่พ่อ
บ่อยน้ำเทน้ำใส่หลังบ่ไหลแล้ว
ครับเบิ่งหลังครับพี่น้องหลังปี มีขวัญหาบเงินหาทอง ขวัญขวัญตกสวาบสวงนะครับนี่
ครับฝนตกสภาพสวงเพิ่นนี่
เบิ่งท้าย ท้ายเงาหางนมซีเต้าครบแม่นบ่พ่อ
ครบ
ครบเบิ่งเบิ่งท้ายเพิ่นก่อนพ่อ
มึงท้องสี่เดือนเลยบ่ท้องง่ายคือหยังนี่
ครับเบิ่งท้ายเบิ่ง ท้ายเพิ่นเบิ่งเงาหางครับนมซีเต้าครบพี่น้อง ครับแข้งขาดีสำหรับแม่สายเพชรอุดรครับผสมกับช้างอุดร นะครับพี่น้อง เบิ่งโอ้งามเห็นแล้วก็ติดต่อ
ติดต่อมาเลย
มาหาพ่ออำพร
มากับกิ้งกลางมา
นะครับกิ่งกลางเขามาครับพี่น้อง สำหรับแม่พันธุ์ใหญ่ๆครับ
เนี่ยพันนี้เป็นตะเลี่ยง
ครับ ท้องที่ใดล่ะพ่อนี่
ห้องที่สามหนึ่งนะ
ท้องที่สามเนาะ
ครับห้องที่สาม
อ่าลูกเพิ่นอยู่ในน้ำ ตัวที่ใดพ่อ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเนาะเดี๋ยวไปชมเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องเอาแม่เพิ่นมัดไว้ก่อนพ่อ
อ่า
ครับ มาชมเบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดพ่อนี่
สายพัฒนาครับ
สายพัฒนา
ลูกตัวผู้
ครับสายพัฒนามาแล้วเนาะ
สายพัฒนาครับสายพัฒนา
ครับอันลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ได้จักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่
ลูกหกเดือนกว่าสิเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
หกเดือนกว่านะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ
เมื่อเขาเจ็ดเดือนพอดีบ่มือนี้บ่ฮึ
ครับ เขาเจ็ดเดือน
ออกวันที่สิบเอ็ด มกราเนี่ย
ครับ
เออสี่เดือนเอาเจ็ดเดือนพอดีนี่
อืม อัตลักษณ์ดีครับพี่น้องเอาไป
รักดี
จับสัตว์เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
ไปจับสัตว์เป็นพ่อพันธุ์
ประจำคอกประจำฟาร์มเฮาครับพี่น้อง
อาศัย
เขาสวยถ้ามองหาโอ้ลำตัวดีครับมองหากล้วยผู้น้อยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์
ครับจัดซับ
แต่ว่าเมียเพิ่นอยู่ในท้องช้างอุดรนี่
จับสัตว์ได้ครับ
มีสามสี่เดือนว่ามันมีลูกได้เจ็ดเดือนแล้วท้องมันใหญ่
ครับ ครับแม่เพิ่นกับผสมช้างอุดรเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องลูกตัวผู้ครับเบิ่งท้ายเบิ่งลำตัว
ลูกตัวผู้ กินยาดีหาดองดอง
ท้ายใหญ่หนาครับไข่เสมอลูก ตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวที่ใดพ่อ
ลูกตัวที่สองไอ้ไอ้บักเถิกน่ะ
ตัวที่สองบ่
ครับ อยู่ในท้องตัวที่สาม
อ๋อครับ ในท้องตัวที่สามเนาะ
ครับในท้องตัวที่สาม
ครับ ครับตัวนั้นตัวตัวที่สอง
เรียกหลายโอ้
ครับเรียกครับ ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
มากระโทษมากเกียงกลาง
ครับอ๋อบอกเบอร์โทรอีกพ่อ
ศูนย์หกสองศูนย์ ห้าหกสาม สองห้าสอง
ครับ
พ่อแย้มพร
พ่อใหญ่อัมพรติดต่อเข้ามาครับ
ครับ
สอเปิดสองโคมแม่ลูกชื่อสองได้สาม
ครับที่สองในสามถึงสองถึงสองโคมเลย
ครับ ครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ อ่าสิหาราคาควายงามๆดีๆไม่พี่น้องเฮาเบิ่งครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ